ท่านครับ ผมเหมือนจะเจอ แสงแดงๆบนหน้าผากท่านผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับท่าน
เป็นวิชาที่ข้าฝึกมา
ทุกคนเจอไหมเจอไหม
เป็นวิชาตาไฟ
มันเป็นวิชาตาไฟครับท่าน เฮ้ย ทุกคนครับ อยู่อย่างนี้ผมจะไม่ในกล้องผมไม่ค่อยเห็นนะถ้าตาเปล่าจะเห็นนะในกล้องไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าผมซูมนะเห็นชัดเลยพี่นะเห็นไหมเห็นชัดเลย มันเหมือนแบบ
เพิ่งฝึกได้ไม่นาน
ถ้าบอกเป็นตาไฟแดงๆอยู่บนหัวหน้าผากท่าน
วิชานี้ไม่ใช่ง่ายๆตาไฟดวงนี้
เขาบอกว่าไม่ใช่ง่าย สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก พี่ๆครับ พี่ๆจำได้ไหมว่า นานมาแล้วที่พวกเราเคยมากราบไหว้ท่านฤาษี จุดที่ท่านอยู่จะเป็นจุดที่มีน้ำตก ไหลลงมานะตอนที่มีน้ำแต่ตอนนี้น้ำไม่มีแล้วท่านอาจจะกลับมาพี่ๆนะตอนมีน้ำท่านต้องออกไปเพราะน้ำจะท่วมถ้ำ จะเป็นช่องถ้ำ แล้วก็ท่านจะนั่งอยู่บนหินด้านใน วันนี้ ผมกลับมาหาท่านอีกครั้งเพราะว่า น้องชายผมเข้ามากราบไหว้ท่านฤาษีแล้วน้องไปเจอท่านฤาษีมาพี่นะ วันนี้ผมก็เลยกลับมาหาท่านพี่ๆนะเข้ามากราบไหว้แล้วก็เข้ามาขอพรขอโชคลาภให้พี่ๆด้วย แล้วก็ ให้ท่าน ได้แบบว่าลงคาถาอาคมมีดให้เราพี่ๆเพราะว่าเมื่อก่อนนู้นเราก็เอามีดเนี่ย เอาให้ท่านฤาษีลงอาคมให้ พี่ FC หลายคนก็แนะนำมานะพี่ๆนะ วันนี้ <coughs> ขอให้ผมได้เจอท่านฤาษีอีกครั้งแล้วก็อยากจะกราบไหว้ท่านมากๆไม่ได้เจอท่านนะมากๆเลยพี่นะ รู้สึก ดีใจนะ จะได้เข้ามากราบไหว้ท่านวันนี้ ก็ขอกำลังใจจากพี่ FC ทุกคนด้วย คนละ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดแล้วก็ดูคลิปก็ รบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาพี่ๆนะ ถ้าทุกคนดูคลิปโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณาเนี่ยถือว่าเป็นการ support พวกเราที่ดีมากๆช่วยเรามีรายได้ในการทำคลิปเรื่อยๆพี่นะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ support เรามาตลอดพี่นะ โอเคทุกคน ไป เดินทางไปหาท่านฤาษีกันพี่นะ สภาพทางเดินก็จะประมาณนี้เลยจะ รกๆแล้วก็แรงๆหน่อยพี่นะช่วงนี้เข้าหน้าแล้งก็จะ มีแต่สีน้ำตาลสีทองๆเหลืองๆนี่นะ เขียวๆไม่ค่อยมีละเพราะว่า หน้าแล้งนี่แบบสุดยอดเลยพี่นะทำให้ทุกอย่าง ดูแบบไม่สบายตาทุกคน แต่ก็ยังมีนะ พวกต้นไม้ที่อยู่ตรง ข้างริมน้ำตกเนี่ยมันก็จะเขียวหน่อยเฮ้ยดอกอะไรอะทุกคน มันคือต้นอะไรดอกอะไรผมก็ไม่รู้นะ เยอะมาก เสียงนกร้องเพราะมากพี่ๆ เสียงนกร้องเพราะมาก โอเคไป เดินทางไปหาท่านฤาษีกันพี่ๆนะ อุ้ย ทางรกมากพี่ๆ นี่ทุกคน น่าเป็นทางนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะมาแล้วหรือยังพี่ๆนะ ต้องระวังมากเดี๋ยวไม่กี่ตกแน่ๆเลย นี่ครับพี่ๆ ผมก็มาถึงจุดที่ท่านฤาษีอยู่นะ ด้านในนั้นเลย ท่านฤาษีนั่งอยู่ด้านในนะพี่ๆนะ ก็ตอนมีน้ำเนี่ยท่านอยู่ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาเนี่ย ถ้ำของท่านเนี่ยคือแบบ น้ำตกเนี่ยไหลท่วมหมดเลยพี่ๆนะ ตอนนี้แห้งแล้งมากๆไม่มีแม้แต่น้ำสักหยด วันนี้ภาวนาให้ผมได้เจอท่านนะครับสาธุ เข้าไปดูว่าท่านอยู่หรือเปล่า สวยงาม ผมเห็นดอกไม้แล้วผมก็คิดถึงแบบ เรื่องเรื่องหนึ่งนะ เหมือนท่านจะไม่อยู่นะพี่ๆเหมือนท่านจะไม่อยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าท่านไปไหน หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟฉายส่องเข้าไปนะพี่นะ ขออนุญาตนะครับท่าน อ้าว ไม่รู้ว่าท่านไปไหนนะพี่นะ ผมจะรอท่านตรงนี้นะผมว่าท่านรับรู้นะ ว่าผมมา แต่ว่าผมสังเกตเห็นมันมีน้ำไหมพี่นะ น้ำเนี่ยไหลย้อยลงมาจากด้านบนเนาะเห็นไหม คน น้ำเนี่ยมันไหลย้อยลงมา เนี่ย จากช่องหินนะพี่ดูดิ ท่านฤาษีครับ ท่านอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับผมมากราบไหว้ท่านครับ ทุกคนครับถึงต้นไม้ด้านบนจะแห้งแล้งใช่ไหมแต่ต้นนี้ที่อยู่ใกล้ๆท่านฤาษีเนี่ย เขียวชอุ่มมาก เขียวชอุ่มมากดูเป็นปกติเลยทุกคนนะ ดูไม่แห้งแล้งเลยพี่ ดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอ นั่งรอท่านฤาษีตรงนี้นะ ก็ผมเชื่อว่าท่านคงจะรับรู้แล้วว่าผมมา น้องชายผมมาล่าสุดเนี่ยก็เจอท่านในนี้พี่ๆนะท่านมาแล้ว นะมารอกัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ นั่งรอท่านอยู่ตรงนี้นะพี่ๆนะ บริเวณหน้าถ้ำเลยทุกคน ผมเชื่อว่าท่านรับรู้ว่าผมมานะพี่ๆนะ เพราะว่าท่านฤาษีเนี่ย พวกเขาจะทำสมาธิโดยการพรางตัวไม่เปิดเผยตัวตนให้เห็นนะยกเว้นแต่ออกจากสมาธิแล้วจะ ค่อยค่อยเปิดเผยตัวเองให้เราได้เห็นนะพี่ๆนะ ผมตั้งใจให้ท่านจะมา ตั้งใจมาให้ท่านเนี่ย ลงอาคมให้ผมนะอาคมมีดใบนี้ เพราะว่า นานมาแล้วอะ แต่เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะ ท่านฤาษีเนี่ยลงอาคมให้พวกเรา ใช้ต่อกรพวกสมิงหรือว่าสิ่งชั่วร้ายได้ดีมากๆเลยพี่ๆนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจพรานหารผมอ่านคอมเมนต์มานะ ก็คือน่ารักมากให้กำลังใจพรานหารคอมเมนต์มาคุยมาพูดคุยกับพรานหารก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยว
มีอะไรหรือ
พี่ๆเหมือนท่านฤาษีจะมาแล้วพี่ๆนะ ทุกคนท่านฤาษีมาแล้วพี่ๆท่านฤาษีมาแล้วพี่ๆเจอไหมทุกคนเจอไหม
แล้ว
ไปคน จะเข้าไปหาท่านกันท่านฤาษีกราบสวัสดีครับท่าน
โอเค
ผมตั้งใจจะมากราบไหว้ท่านครับท่าน
มาคนเดียว
ท่านนั่งสมาธิแบบพรางตัวอยู่ใช่ไหมครับท่าน
เห็นเจ้านานแล้ว รอข้าแค่ไหนปรากฏตัว
ครับท่าน ผมคิดไว้แล้วว่าท่านต้องอยู่แถวนี้แหละ ท่านครับ ผมเหมือนจะเจอ แสงแดงๆบนหน้าผากท่านผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับท่าน
เป็นวิชาที่ข้าฝึกมา
ทุกคนเจอไหมเจอไหม
เป็นวิชาตาไฟ
มันเป็นวิชาตาไฟครับท่าน เฮ้ย ทุกคนครับ อยู่อย่างนี้ผมจะไม่ในกล้องผมไม่ค่อยเห็นนะถ้าตาเปล่าจะเห็นนะในกล้องไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าผมซูมนะเห็นชัดเลยพี่นะเห็นไหมเห็นชัดเลย มันเหมือนแบบ
ข้าก็เพิ่งฝึกได้ไม่นาน
ถ้าบอกเป็นตาไฟแดงๆอยู่บนหัวหน้าผากท่าน
วิชานี้ไม่ใช่ง่ายๆตาไฟดวงนี้
เขาบอกว่าไม่ใช่ง่าย
ทำให้ข้ามองเห็นหลายๆอย่าง
อ๋อ
ทำให้ข้า ไม่ต้องกลัวสิ่งชั่วร้าย
ครับท่าน
ที่มีอิทธิฤทธิ์มากกว่าข้า ข้าสามารถช่วย
สาธุสาธุ
ให้มันไม่กล้ามายุ่งกับข้าได้
ครับท่าน สาธุสาธุสาธุ ผมขออนุญาตครับกราบไหว้ท่านนะครับท่าน
ข้าให้พรเจ้า
ท่านครับเดี๋ยวผมรบกวน ขอให้ท่านลงอาคมมีดกับหนังสติ๊กผมได้ไหมครับท่าน
ได้ งั้นก่อนน้องเจ้าก็มานะ
อ๋อน้องชายผมใช่ไหมครับท่าน
มาใกล้ๆนี่มา เอาของมา
ครับท่านนี่นะครับ ผมให้ท่านลงอาคมมีดกับหนังสติ๊กผมนะเดี๋ยวเราทีละชิ้นก่อน
มีดเล่มนี้ มันปลิดชีพ พวกโจรป่ามาหลายคนนะ
ใช่ครับท่าน
มันเคยฟันสมิงใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ข้าสัมผัสได้เลย
ท่านจับปุ๊บท่านจะเห็นทุกอย่างนะว่าเราทำอะไรมาบ้างมีดใบนี้
โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว
หนึ่งกระติกครับท่าน
หนังกระติกเจ้าดูเหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะ
ใช่ครับท่านไม่ค่อยได้ใช้ จะใช้เป็นมีดมากกว่าครับท่าน
ดูมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่มันก็พอใช้ได้นะ เดี๋ยวข้าจะเขียนยันไว้ตรงหนังกระติกนี้
ครับท่าน
ให้ป้องกัน และทำลายสิ่งชั่วร้าย
ท่านเขียนยันให้ผมหน่อยติ๊กนะพี่ๆนะ
ระวังระวังล่ะ ให้ดี เจ้าไปมัดเชือกตรงนี้หน่อยก็ได้นะ
ครับท่าน
ให้มันดีขึ้นหน่อย มาเดี๋ยวข้าให้พรเจ้าก่อน จับไว้
ขอบคุณครับท่าน ขอบคุณครับท่าน
เอาข่าว ว่าเจ้าเองก็เพิ่งโดนคนป่าจับไปหรือ
ใช่ครับท่าน
ไอ้พวกเผากินคนหรือเปล่า
ใช่ครับ พี่ผมไปช่วยผมออกมาครับท่าน
อืม
ก็ผมก็เกือบจะไม่มีชีวิตรอดต่อเพราะว่าพวกมันโหดร้ายมาก ผมโดนพวกมันเล่นงานจนสาหัสเจ็บมากครับท่าน
ข้าเห็นแล้วแต่ข้าเองก็รู้ ว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเจ้า
ครับท่าน
เจ้ายังต้องเจอ สิ่งร้ายๆอีก แต่ข้าบอกไม่ได้ ว่ามันคืออะไรนะ เจ้าต้องเจอด้วยตัวเอง
มันเป็นโชคชะตาใช่ไหมครับท่าน
ใช่ ข้ามองเห็น ว่าเจ้า กำลังจะมีเคราะห์หนักเข้ามานะ แต่ เจ้าจะผ่านไปได้เพราะว่า มีพี่น้องเจ้าคอยช่วย ฝากบอกน้องชายเองนะ ไอ้คนที่เป็นเขยเมืองลับแลนะ
โอ้ครับท่าน
ให้มันระวังตัวกลับไปเมืองลับแลรอบนี้ มันอาจเจอเรื่องใหญ่กว่าเดิมนะ ทุกอย่างที่คิดมาแล้ว มันก็ต้องยอมรับผลที่เกิด ให้มันดูแล ภรรยามันให้ดี มีพวกกบฏ จ้องมันอยู่นะ
ครับท่าน
ฝากบอกมันด้วย เจ้าจะกลับหรือยัง
เดี๋ยวก็สักครู่ก็กลับครับท่าน
อยากนั่งสมาธิก่อนไหม
ผม อยากครับตอนนี้รู้สึกว่าอยากแบบ ฝึกสมาธิแล้วก็ ทำจิตใจให้สงบมาก
นี่ มานั่งพร้อมข้าก็ได้
ๆนะครับท่านผมขอนั่งนี้ครับท่าน นั่งสมาธิกันพี่ๆนั่งไปพร้อมท่านนะพี่ๆนะ
น้องเจ้ากำลังไปหาชีปะขาวหรือ
ท่านทราบได้ไงครับท่าน
ข้ามองเห็นแล้ว ข้าเห็นว่าน้องเจ้ากำลังเดินป่าคนเดียว
ครับท่าน
ไปหาชีปะขาวอยู่
อ๋อ
เหมือนจะไปถามเรื่องของโชคชะตา ไม่ก็ขอให้ดูดวง
อ๋อแสดงว่า น้องผมไม่ได้บอกผมไว้ครับแต่ท่านเพิ่งจะบอกผมผมเพิ่งเห็นเพิ่งรู้ที่ท่านบอกเนี่ยครับ
ถ้าเจ้าไม่เชื่อเจ้าลองไปถามดูว่าข้าพูดจริงไหม
ผมเชื่อครับท่าน ทุกคนครับตอนนี้ท่านเห็นว่าน้องผมกำลังไปหาชีปะขาวนะเพื่อจะไป กราบไหว้แล้วก็ขอพร ให้ดูดวงอะไรประมาณนี้
ห้างของเจ้า ห้างของเจ้าที่สร้างไว้ ตอนนี้มีกลุ่มนายพรานกำลังไปล้อมข้างๆมันอยู่ เหมือนต้องการจะทำอะไรที่ห้างของเจ้า
ทำอะไรครับท่าน
พวกมันเหมือนอยากขึ้นไปอยู่ข้างบนห้างของเจ้า
นายพรานเหรอครับท่าน
ใช่ เป็นกลุ่มใหญ่เลย 4 5 ประมาณ 4-5 คน
ถ้าขึ้นไปแล้ว พวกเขา หวังดีหรือไม่ทำอะไรแบบที่มันผิดเกินไปผมก็ให้ขึ้นครับท่าน
ข้าก็ไม่รู้นะ อันนี้ข้าไม่รู้ว่ามันไปทำอะไร รู้แค่ว่าเป็นกลุ่มนายพรานที่มีอาวุธ ติดมือกันไปด้วย
ดักพวกสมิงก้อมหรือเปล่าครับท่าน
ไม่รู้ ข้าบอกไม่ได้
ท่านรู้ไหมครับว่าไอ้ตอนนี้ไอ้สมิงปอบแบบมันไปอยู่ไหนไอ้ก้อมอะครับ มันเป็นปอบเขมรครับท่าน
ตอนนี้มันกบดานอยู่ชายแดน ข้ารู้ว่ามันเป็นสมิง แต่ข้าก็รู้สักวัน มันจะถึงจุดจบ
ใช่ ตอนนี้ผมล่าตัวไม่ได้ครับท่าน พอจะมีวิธี ปิดชีพมันได้ไหมครับท่าน มันเก่งมากครับท่าน แรงมันเยอะมากครับท่าน
อืม
ครับ ท่านเห็นทุกอย่าง ท่านเห็นทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับอนาคต ผมอึ้งมาก เห็นว่าน้องชายผมด้วยว่ากำลังจะไปหาชีปลาขาว ผมก็เพิ่งรู้จากท่านนี่แหละ
อืม ไอ้สมิงกอมนั่น ต้องเอาผ้า ไว้มาจับเดือนผ้าถุงของแม่เจ้าที่มีอยู่
ครับท่าน
อุดใส่ปากมันซะ
ต้องยัดใส่ปากมันใช่ไหมครับท่าน
ยัดใส่ปากให้พวกเครื่องรางต่างๆ ที่อยู่ในผ้านั้น ไปทำลายมัน เข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับท่าน ขอบคุณท่านที่แนะนำแล้วก็บอกวิธีนะครับผม
เจ้าจะกลับหรือยังล่ะข้าจะสมาธิต่อแล้ว
เฮ้ย ครับท่านเดี๋ยวผมไม่รบกวนท่านแล้วครับผม ครับท่านจะทำสมาธิแล้วเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วผมจะ เดินทางกลับไปพี่นะขอบคุณท่านที่ แนะนำชี้ทางต่างๆแล้วก็ ลงปลุกเสก คาถาให้มีดกับหนังสติ๊กของผมเลยพี่นะโอเคทุกคน เดี๋ยวเราให้ท่านนั่งสมาธิต่อดีกว่า